สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของวิธีคิดสูตร2ตัวแรกแบบ4ชุดตรง สถิติสูตรนี้เดินมา3งวดติด ในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 4 ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทาง วันที่ 16 มีนาคม 2568 ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่ สูตรนี้เดินมาต่อเนื่อง3งวดติดงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นในงวดเดียว51ครับ งวดแรกสูตรนี้ครับคำนวณออกมา ได้50คำนวณมาได้51ทำได้60 61ผลที่ออกคือ51มาที่ชุดนี้ครับ นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่2สถิติงวดที่2สูตรนี้คำนวณได้40 41คำนวณออกมาได้50 51ผลที่ออกคือ50มาที่ชุดนี้ครับถูกเป็น2งวด งวดต่อมาสถิติงวดที่3ที่ผ่านมาสูตรนี้ครับคำนวณออกมาได้44 55ทำให้45 54ผลที่ออกคือ54ก็เข้าที่ชุดนี้ครับชุด54ซึ่งจะมีใน4ชุดนี้ก็ถูกเป็น3งวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่4ครับ ในคลิปนี้ผมจะคำนวณให้ทุกท่านในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน งวดที่สูตรเริ่มเดินยินจะเป็นในงวดเดียว51ครับ ท่านที่สนใจสูตรคำนวณเลขท้าย2ตัวสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ สำหรับวิธีคิดสูตร หลัก10แรกสูตรนี้ครับ10แรกสูตรนี้ วิธีคิดนำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10แรกบวก1ครั้งบวกด้วย7คงที่ครั้งครับ7บวก9เป็น16บวก2เป็น18 18บวก7เป็น25เตียนตัวแรกที่ได้คือเลข5ครับบวกไป1เป็น6สูตรต่อมาสู่หลัก หน่วยล่างวิธีคิดสูตร2เป็นสูตรหน่วยล่างครับนำตำแหน่งหลักแสนบวก1ครั้ง หลักพันบวก1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง10ล่างบวก1ครั้งหน่วยล่างบวก1ครั้ง บวกด้วย4คงที่ครั้งครับ 8บวก7เป็น15 15บวก7 22 22บวก9 31บวก2 3 3บวก3 3 6บวก4เป็น40ฉะนั้นตัวแรกที่ได้คือเลข0ครับ นำผู้ไป1ได้อีกตัวเลข1นี่คือหน่วยแรกที่ได้ในงวดแรกเด่น0กับ1 10แรกทำได้5กับ6ทีนี้นำ2สู่เดินดีจับกบชุด2ตัวออกมาก็จะได้50 51ทำได้60 61ครับ ผลที่ออก ถ้าจะ2 3ออก51ครับ มาที่ชุดนี้ ถูกเป็นงวดแรกครับ งวดถัดมางวดที่2สถิติในงวดที่2ครับสำหรับสูตรนี้10แรกสูตรนี้เด่น4กับ5ครับหน่วยแรกเด่น0กับ1จับคู่ออกมาได้50นะครับ วิธีคิดสำหรับสูตร10แรกสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นบวกกัน3ครั้ง หลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10แรกบวกกัน1ครั้ง บวกด้วย7คงที่ครั้งนะครับ5บวก7เป็น12บวก5 22 5บวก7 12 12บวก5เป็น17 7บวกด้วย7คงที่ครั้งนะครับ เท่ากับ24ดินตัวแรกที่ได้คือเลข4บวกไป1เป็น5ครับนี่คือ วิธีคิดสูตร หลัก10แรกในงวดที่2สำหรับสูตรนี้ครับเด่น4กับ5ครับ สูตรต่อมาครับสูตรหลักหน่วยล่าง วิธีคิดนำตำแหน่งหลักแสนบวก1ครั้ง หลักพันบวก1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10แรกบวกกัน1ครั้งหน่วยล่างบวกกัน1ครั้ง บวกด้วย4คงที่ครั้งครับ นำ5บวก8บวก7บวก0บวก5บวก1บวกด้วย4คงที่ครั้งนะครับ5บวก8เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก5 25บวก4ได้25 26บวก4เป็น30งวดที่2หลักหน่วยเด่น0กับ1นะครับ นำ2สู่จับคู่ออกมาจะได้4 0 4 1จับคู่ออกมาได้5 0 5 1ครับ ผลที่ออก ถ้าจะ51ออก5ออก50นะครับงวดที่2ออก50เข้าที่ชุดนี้ครับ ก็ถูกเป็น2งวด นะครับ งวดต่อมาครับสถิติงวดที่3สถิติงวดที่3ที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ครับคำนวณออกมา หลัก10ดิน4กับ5หลักหน่วยดิน4กับ5 2สูตรได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันต้องจับคู่ก็จะได้4 4 4 5จับคู่มาได้5 4 5 5ครับ เลขที่ออก5 4มาที่ชุดนี้ครับ วิธีคิดสูตร10แรงสำหรับสูตรนี้นำตำแหน่งหลักหมื่นบวกกัน3ครั้ง หลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10แรงบวก1ครั้งบวกด้วย7คงที่ครั้งครับ2บวก3เป็น5 5บวก7เป็น12 10บวก5 17 17บวก7คงที่เป็น24 10แรงที่ได้ในงวดที่3ที่ประมาณดิน4กับ5ครับ ต่อมาครับสูตรหลักหมื่นแรงวิธีคิดนำหลักแสนบน1ครั้ง หลักพันบน1ครั้ง หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้ง10แรงบน1ครั้งหน่วยแรงบวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครั้งครับ8บวก7เป็น15 15บวก3 18 18บวก7 25 30 34หลักหน่วยก็ได้4กับ5สถิติงวดที่3ที่ผ่านมา2สูตร ได้4กับ5จับคู่ออกมาจะได้4 4 4 5จับคู่ออกมาได้5 4 5 5ครับ ผลที่ออกจะ50ออก54นะครับ นี่คือสูตร2ตัวแรกแบบ4ชุดตรงมาที่ชุดนี้ครับ ก็ถูกเป็น3งวดติด ส่วนนี้เป็นสูตร เดินดีนะสถิติก็3งวดติดวันนี้จะเป็นงวดที่4ครับ สำหรับท่านที่สนใจ วิธีคิดสูตร2ตัวแรกนะสูตรปักหลัก10หน่วยแรกสำหรับสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับวันนี้ผลลัพธ์ที่ได้จะตรงกับที่ชอบหรือเปล่า มาลุ้นครับ นำหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งหลักร้อยบวก1ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้ง10แรงบวก1ครั้งครับบวกด้วย7คงที่ครั้ง นำ3บวก8เป็น11 11บวก4 15บวก20 27ในงวดนี้ครับ10แรกที่ได้ดิน7กับ8นะครับต่อมาครับสู่หลักหน่วยล่างครับนำหลักแสนบน1ครั้ง หลักพันบน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งบวก10หน่วยล่างแล้วก็บวก4ของที่ครั้งครับ นำ8บวก8เป็น16 16บวก8 24บวก4 28 28บวก5 33 37 41ในงวดนี้ครับ หน่วยล่างดิน1กับ2 10ล่างดิน7กับ8นำ2สู้เดินดีจับคู่ออกมาจะได้7 1 7 2จับคู่ออกมาได้8 1 8 2ครับ นี่คือผลลัพธ์ได้งวดนี้ครับ ก็เด่นที่4ชุดนี้นะครับ10แรงวันนี้ ดิน7กับ8หน่วยแรงวันนี้ดิน1กับ2นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ในวันนี้ครับ นี่คือชุดเด่น2ตัวแรกวันนี้ที่ได้จากสูตรนี้ครับ ก็เด่นที่4ชุด ใน4ชุดนี้ครับก็จะเน้นที่ชุด72กับชุด82นี่คือชุดเน้นวันนี้ครับที่น่าสนใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ